คลิปนี้เป็นการล่าท้าผีชายเดี่ยวของแบงค์ปิ และมีการทำพิธีกรรมโบราณคือการเล่นผีถ้วยแก้ว บอกเลยคลิปนี้เจอ
ขนลุกเลย
ยืนเป็นนางแบบเลย
แขกไม่ได้รับเชิญ น้องหุ่นพยนต์สุด
ขนลุกเลย
มึงเห็นไหมน่ะ
หลอนไปดูกัน
ขนลุกเลย
ยืนเป็นนางแบบเลย
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ครับผมก็จองแบงค์ ปินะครับ คือบอกเลยฮะ วันนี้ฮะทุกคนผมจะมาล่าท้าผีแบบตัวคนเดียวไม่มีชาวแก๊ง คือเราได้สเกลโลมา ซึ่งที่นี่ฮะเป็นใช้คำว่าบ้านเดี่ยวหลอนเลยก็ได้ เพราะว่าเป็นบ้านเดี่ยวที่ดูจากรูปทรงแล้วค่อนข้างแพง เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปสเกลโลกัน ซึ่งในเนี้ยผมบอกเลยว่ามันมีประวัติ เดี๋ยวค่อยไปเล่าประวัติกันข้างใน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคลิปนี้ฮะผมจะทำการสำรวจมือสั่นทำไมตากล้อง ผมจะทำการสำรวจระหว่างผมและตากล้อง แล้วเดี๋ยวผมค่อยเรียกทีมงานมา เดี๋ยวเราจะไปสำรวจรอบบ้านกันแบบเรียวๆครับทุกคน ขอไฟนะครับ พร้อมกันยังครับทุกคน ถ้าพร้อมแล้วเราก้าวเข้าไปเลยครับ คลิปนี้จะเปิดแบบเบาๆหลอนๆนะ เพราะว่าบ้านนี้หลอนจริง ถ้าไม่เชื่อตามผมมาเลย นี่แค่เข้ามาเพื่อนๆดูต้นไม้
เฮ้ยเฮ้ยแมงอะไรเนี่ย
ไหนไหนแมงอะไรแมงสาบไม่เอานะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ฮะต้นไม้หนาม มีต้นไทร
โอ้พี่สองบ้านเลย
โอ้โหดูบ้านโอ้โห
สองบ้านเลย
เสียงสั่นเลยเขาบอกกันว่าต้นไทรเนี่ยเป็นที่อยู่อาศัยของนั่นแหละครับทุกคนไป เข้ามาบริเวณด้านในโถงบ้านแล้วค่อนข้าง โอ้โห
พื้นมันยุบอะเนี่ย
ค่อนข้างเอาเรื่องนะฮะบ้านนี้เขาว่ากันว่าการเข้าบ้านเพื่อที่จะพิสูจน์เนี่ย ควรเข้าทางหลังบ้านพร้อมป่ะตากล้อง
ไปก็ไป
มึงพร้อมป่ะเอาไปก็ไปไม่ไปก็ไปก็ไป แม่
เกือบสะดุ้งเลยพี่
โอ้โหพื้นที่
พี่มันไปได้เหรอ
เดี๋ยวขอดูงูก่อนแป๊บนึง
เช็คงูให้ผมด้วย
เดี๋ยวพี่เช็คก่อน
เคลียร์แค่นี้ก็คงไปอะ
ใต้ถุนบ้านลึกมากนะฝั่งนี้เฮ้ย มันเข้าไม่ได้ว่ะ
พี่
อันนี้มันเข้าไม่ได้ว่ะมันทะลุไม่ได้
อ๋อมันเป็นห้องแยก ห้องแม่บ้าน
อันนี้น่าจะเป็นห้องแม่บ้าน เคยดูเรื่องชัตเตอร์ป่ะ
โอ้ไปไม่ได้แล้วพี่
ไปไม่ได้เราต้องเข้าหน้าบ้าน เขาชื่ออะไรมาคิด มาควินมาแล้วอ้าว follow หลัง follow หลัง follow หลัง ในเมื่อเราเข้าหลังบ้านไม่ได้นะครับเนื่องจากมันรกมากเดี๋ยวเราจะเข้าทางหน้าบ้าน ไฟแม่งก็แบตจะหมดไอ้จ้า
ก็ต้องเอาไทซีมาชาร์จ
บ้านนี้มีแก๊งมาม่า3 บาทมาครับ ผังบ้านโคตรแปลกเข้ามาปุ๊บเจอใต้บันได ตัวบ้านหลอนมากครับเพื่อนๆมีเศษสารร่วงด้วย
อุ้ย เอาเรื่อง
โอ้โห ลมอย่างแรงตรงนี้ อันนี้คือหลังบ้านทุกคนมา ไม่มีอะไรแค่ตรงนี้
ไม่มี
น่ากลัวว่ะโอเคฮะทุกคนเราไปต่อกันชั้น2ครับ มีเตียงนอนนะ
อุ้ย
อย่าเตะสุ่มสี่สุ่มห้าไอ้หนูพี่ขนลุกเฮ้ย
อะไรพี่ ที่เราคนมาจริงเหรอพี่
มึงกลัว
จุดเกิดเหตุหรือเปล่า
เออจริงนี่ทุกคน ไม่รู้ว่าเขาเซตถ่ายอะไรหรือเปล่า แต่มันอาจจะเคยเกิดเหตุอะไรก็ได้ เฮ้ยมีเทียนด้วยมีผ้าเขียนว่าเจ้ากรรมนายเวรด้วยนี่ ขอโทษครับ
อย่าจับนะกูก็ไม่กล้าจับ
จะจับทำไมอะ
เสียงอะไรครับเนี่ยตอนนี้เราอยู่บ้านร้างบ้านนี้อาจจะเคยเกิดเหตุอะไรตรงนี้ก็ได้นะอาจจะแบบคนจรมานอนแล้วไหลอะไรเงี้ยซึ่งบอกเลยเราอาจจะไม่รู้เดี๋ยวผมจะมีพิธีกรรมเล่นด้วยคลิปนี้เดี๋ยวผมพาเดินก่อน ชีโต้ เห็นน้องไหม
น้องอะไรวะ
น้องนั่งรออยู่
อะไรวะพี่
จริง
ขนลุกเลย
จริงมองไม่เห็นไฟเขา
ขนลุกเลย
มึงเห็นมั้ยน่ะ
ขนลุกเลย
ยืนเป็นนางแบบเลย กูก็ติดตลกเกิน
ขนลุกเลย
อย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไปกูก่อน เดี๋ยวค่อยไปห้องนั้นเดี๋ยวให้น้องเขายืนตรงนั้นก่อน ขอดูห้องนี้ก่อน ทีละห้อง ทำไมกูเริ่มกลัวแล้ววะห้องนี้ก็จะเป็นตู้นะ บ้านนี้มันเหมือนคนเหมือนเขาจะอยู่นะ แล้วก็มีรอยเท้าสัตว์เต็มเลยนะมันไม่ใช่รอยเท้านกด้วยมันเฮ้ยดูดิมันเป็นรอยตีนเลยเว้ย เห็นปะ ไม่รู้ตีนตัวอะไร เห็นปะ
เท้าเด็กอะ
เออดูเด็กตัวเล็กน่าดูเลย
ตัวเล็กอะตัวเล็กแบบเมื่อกี้
ไอ้จ้า ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวค่อยไปดูเรามาดูกันห้องนี้อะไรเนี่ย นี่ก็เป็นห้องน้ำมีอ่างจากุซซี่ โอ้โหแม่งหลอนได้ใจเลยว่ะ ทำไมกูซ่าอย่างวะคิดนะเวลาลูกพี่ไม่มาแล้วซ่าเหลือเกินมาเราจะต้องใช้ทฤษฎีนะจ้ะ
ครับ
เราจะต้องมีพลัง100กับ100ห้ามลดเพราะถ้าลดปุ๊บเราหวบหมดเลย
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
ภาษาจีน แม่ อ๋อ
<laughs> แล้วทำไมแต่ละปลั๊กมันเหมือนมันไฟไหม้เลยพี่ดูดิ
เออจริง
เนี่ยปลั๊กเนี่ยเหมือนไฟไหม้เนี่ย
เฮ้ยกูว่าห้องนี้เคยมีอะไรแน่เลยอันนี้ไม่ได้เซตนะผมพูดจริงๆใช่
เราเพิ่งมาครั้งแรก ใช่ปะเท้าใช่เลยปะ
คนเลยนะ แล้วไม่มีเทียนด้วย
เฮียเลยเนี่ย
อย่าเอาห้องนี้เลยเหรอโอ้โหฟ้าโล่งด้วย ขออนุญาตนะหนูขออนุญาตครับพี่ผมไม่ได้มีเจตนาอะไรนะผมแค่อยากจะ มาดูเฉยๆโอ้โหห้องอย่างได้ ลมแรงครับอยู่ๆลมก็แรงครับ
ใครมาทำพิธีกรรมอะไรวะ
ขออนุญาตสเกลซ้ายก่อน ฟึบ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 โอเค นี่อะไรเนี่ยหนูใจโกะหนูใจโกะ
ใจโกะ
มีกระจกด้วยอะไรเนี่ยอย่าเพิ่งไปดูน้องเขา มึงดูกระจกก่อน
กูมาแล้ว
อย่าไปอ่านโทษ อย่าบัดใส่ยังใส่ใจเย็นๆก่อนน้องรักอันนี้ผมต้องบอกคุณผู้ชมทุกคนเลยนะน้องๆหนูๆห้ามลอกเลียนแบบนะและที่สำคัญอยากจะบอกว่า อันเนี้ยผมไม่ได้เซตผมขึ้นมาเห็นพร้อมกับทุกคนเดี๋ยวเราขออนุญาตโยนโชคน้องเขาก่อนใครเขาเอามาเล่นวะใครเขาเอามาเล่นวะ แสดงว่าห้องเนี้ยเคยมีพิธีกรรมเว้ยคนต้องมาเล่นอะไรแผลงๆเดี๋ยวเราไปต่ออีกห้องนึง
ระวังฝ้า
คือเป็นคลิปผีที่เงียบมากพาทุกคนดูแบบเรียวๆเลยคลิปเนี้ยคือเราพาพิสูจน์จริงๆซึ่งตอนนี้เราก็ได้มีชั้น3ป่าวะเราเดินเนาะ มันมีแค่2ชั้นป่ะจ๊ะ
น่าจะมีแค่นี้
มันก็ตื่
แต่ข้างล่างยังมีห้องอยู่นะ
นเต้นไปอีกเลย มาน้อยแต่ 100% เกลือเพียวพังอ๋อไม่ใช่โอเคฮะทุกคนก็เราลองทดสอบพลังของตัวเองกันแล้วเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมจะเริ่มเรียกทีมงานมาเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีพิธีกรรมที่เราเนี่ยไม่สามารถเล่นได้แค่2คนเราอาจจะต้องเล่นกันถึง3คน ก็คือพิธีกรรมผีถ้วยแก้วผมจะพาพี่เมย์เดี๋ยวผมไปรับพี่เมย์ก่อนให้พี่เมย์มาเล่นผีตะเกียบกับผมก่อนโดยการที่จะถามว่าอนุญาตให้เล่นผีถ้วยแก้วไหมหรือไม่อนุญาตผมจะทำตามคำอุปมาอุปไมยที่มันจะกำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้เดี๋ยวขอไปเอาอุปกรณ์ก่อนนะเจอกันครับ โอเคฮะตอนนี้ผมก็เรียกทีมมาแล้วผมคิดว่าห้องเนี้ยออกจากการเล่นพิธีกรรมสุดใช้วิจารณญาณในการรับชมและผมขอโดยสัตว์จริงมันวางอยู่แล้วผมไม่ได้มาเซตอันนี้คือเรื่องจริงผมว่าเชื่อว่าคนที่เล่นอาจจะดูคลิปผมอยู่ก็ฝากพิมพ์บอกด้วยนะว่าเป็นฝีมือเราอะ <laughs> เอากลับไปด้วยวันหลังอะอย่าเล่นทิ้งไว้อย่างนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มพิธีกรรมแรกเดี๋ยวขอเชิญพี่เมย์มาเดี๋ยวคุณกับผมจะเล่นพิธีกรรมแรกก็คือผีตะเกียบถามว่าเขาอนุญาตให้เราเล่นสเกลต่อไปไหมโอเคอะ พิธีกรรมเนี้ยง่ายมาก พิธีกรรมแรกผมไม่รู้ว่าเขามีอะไรหรือเปล่านะแต่ขออนุญาตนะผม แต่ขออนุญาตนะต้องถามเขาเขาอยู่มาตลอดอนุญาตให้ผมเล่นผีถ้วยแก้วไหมถ้าอนุญาตเนี่ยขอให้ตะเกียบอันเนี้ยหุบเข้าแต่ถ้าไม่อนุญาตให้ตะเกียบเนี่ยกางออกถ้าอนุญาตให้ตะเกียบหุบเข้าแต่ถ้าไม่อนุญาตให้ตะเกียบกางออกอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง ทำอะไรหรือเปล่าเจ๊
อืมอืม
ชัวร์เปล่า
ดูมือดินิ่งปิ๊บ
เจ๊ได้ทำแล้วเปล่า
100%ว่าไม่
มันหุบเข้าข้างเดียวดิครึ่งๆกลางๆเหรอทำไมมันเป็นข้างเดียววะหรือไปให้เล่นห้องอื่น
เออหรือไปให้เล่นห้องอื่นไหม
รอบนี้ฮะรอบสุดท้ายถ้าสมมุติเป็นแบบเดิมแสดงว่าให้ผมเล่นนะถ้าอนุญาตนะครับขอให้กางออกถ้าไม่อนุญาตให้หุบเข้านะผมจะเอารอบนี้เป็นตัดสินนะ โอเค แสดงว่าคุณให้ผมเล่นนะแสดงว่าพี่ให้ผมเล่นนะผมขออนุญาตเล่นนะครับ เราจะมาเล่นอันนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะการเล่นผีถ้วยแก้วเนี่ยจะต้องใช้
อุ้ย
ลมแรง
อยู่ดีๆลมมา
ปกติไม่เป็นไรการเล่นผีถ้วยแก้วเนี่ยจะต้องเล่นทั้งหมด3คนซึ่งผมก็เชิญมาแหละอาบังมา บัง ขอทุกคนอธิษฐานจิตนะไม่ได้มีเจตนาจะลบหลู่แค่จะสื่อสารด้วยเดี๋ยวเชิญเขาไปอยู่ในถ้วยนะแล้วเดี๋ยว ถามออกไม่ออกแล้วเดี๋ยวเรา ต้องออกเท่านั้นนะโอเคครับก็เดี๋ยวเริ่มกันเลยทุกคนก็ตั้งจิตแน่วแน่ไม่มีเจตนาจะลบหลู่หรืออะไร นิ้วสัมผัสเบาๆนิ้วชี้อันนี้ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันที่ผมเล่นโอเคครับขออนุญาตนะพี่ ถ้าพี่เข้ามาแล้ว คอยเลื่อนไปที่คำว่าใช่ มีการเคลื่อนไหวเล็กน้อยนะตอนนี้ ไม่มีใครแกล้งนะชัวร์นะ
100%
มาแล้วครับ คำถามแรกออกแล้วครับทุกคน ไม่ได้ดันนะครับ
อื้อหือ กว่าจะถึง
ไอ้นี่กูตกใจหมดเลยลี่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวพี่เขาตกใจเวน
กี่นาที กี่นาทีแล้วกว่าจะถึงอ่ะ
กูรอไป5 นาทีอ่ะเพิ่งมาคำแรก
เฮ้ยแต่ตอนสมัยเด็กๆที่เล่นอะเล่นนานมากเลยนะเล่นแบบเป็นชั่วโมงเลยนะ
นานขนาด ใช่เหรอ
เออมันก็แบบ
แล้วมันวิ่งปะ
มันวิ่งเว้ยแต่ว่ามัน
เพื่อนดัน
เร็วกว่าเนี้ย
ผมว่าอันนี้ไม่
แต่เด็กๆเนี่ยเราก็ไม่รู้แต่อันเนี้ย100%ว่าไม่ได้ดัน
เนี่ยคือไม่ได้ดันเอ
เออ
อ ไม่ได้ดันนะครับ
ไปไหนอะ
เมื่อกี้เราถามว่าเขาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
หญิงหรือชาย อยู่ๆพี่จะมาก็มางี้เลยเหรอ ตจดาคืออะไรอ่ะ
ผู้หญิงไง
ไม่เขาเป็นผู้หญิงเหรอ
อันต่อไปก็ผู้หญิงแล้วเนี่ย
เขากำลังไปเขากำลังเดินทางอยู่รอไป
ไม่พี่ถ้าพี่ไปขอปี๊ปีแบบเมื่อกี้เลย
ก็ชัดแล้วล่ะ
เป็นพี่ใช่ไหมถ้าเกิดว่า
ขอบคุณมากนะครับพี่
ใช่แล้วก็ถามว่าใช่ไหมถ้าเป็นพี่ใช่ไหมคะ
ถ้าใช่ให้กลับไปที่คำว่าใช่ครับพี่ พี่เขาเป็นผู้หญิงไง
เฮ้ย
เอาเป็นว่าพี่
มีอะไรอยากจะบอกไหม
เรามีเวลา ผมพูดแค่นี้เลยพี่ช่วยกลับมาตรงที่พักก่อนได้ไหมเดี๋ยวผมจะได้เริ่มคำถามต่อไป เข้าเลยพี่ขอเต็มเต็มใบ โอเคเข้าแล้วนะพี่ทุกคนฟังผมนะ3 2 1ปุ๊บเอามือออกพร้อมกันนะ3 2 1 10 นาทีครับ ก็ขอบคุณพี่มากนะ ผม ว่าผมไม่เล่นอันนี้แหละเพราะพี่เขาเดินช้า
อืม
ก็ขอบคุณพี่มากอุตส่าห์มาเล่นทีเนี้ยผมขอคุยกับพี่อีกนิดนึงด้วยตะเกียบ ผมว่ามันไวกว่า ทุกคนครับและแล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดโดยปกติแล้วการเล่นพิธีกรรมพวกนี้เขาห้ามทำแก้วหรือเปิดแก้วก่อนที่จะเชิญวิญญาณออกแต่สุดท้ายไอ้แบงค์ปิมันก็พลาดเรามาดูกันว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรไม่คาดคิดต่อไปหรือไม่
What the fuck was that?
พี่จ๊ะเดี๋ยว จะจบคลิปแล้วพี่
เพราะตอนนี้ก็เวลา
ก็ มันหมดเวลาแล้วผมให้เวลา
นี่ ตีหนึ่งครึ่ง
ผมขีดเวลาไว้ผมก็ไม่อยากรบกวนพี่แล้วเอาเป็นว่าพี่ถ้ามันหุบเข้า ก็จบ ก็ปิดคลิปไม่มีอะไร รอล้านวิวแล้วเดี๋ยวผมค่อยทำสังฆทานให้พี่แต่ถ้ามันกลางออกเดี๋ยวผมไปทำสังฆทานให้พี่
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ เดี๋ยวถ้าผมไม่ไปทำผมก็ฝากพี่สาวผมไปทำนะพี่นะ3 2 1เริ่มเลยจ้ะคลิปนี้เราพูดไม่เยอะ โอ้ยขอบคุณมากพี่สาว โอเคพี่1 ล้านวิว ค่อยทำสังฆทานให้นะพี่ แต่ผมบอกก่อนถ้าผมว่างเดี๋ยวผมก็ทำให้แหละ ขอบคุณนะจ๊ะงั้นผมแยกย้ายกลับเลยนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า เฮ้ย น้ำจุดทำอะไรครับ
สั่งลา
ลาด้วยกันเลย วันนี้ลูกค้านะฮะพูดสัมภเวสีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางผมไม่รู้ว่าในความเป็นจริงมีหรือไม่มีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมเป็นแขกมาเยือนที่ของพี่ๆก็ขอบคุณสำหรับการต้อนรับนะครับแล้วก็สุดยอดมากๆเลยวันนี้ก็หากผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยหากล่วงเกินประการใดก็กราบขออภัยนะครับต่างคนต่างอยู่นะครับพี่แล้วเดี๋ยวผมว่างเดี๋ยวผมจะไปถวายสังฆทานให้นะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับพี่ ขอบคุณมากครับแต่อันนี้ผมจะเอาไปปักที่ต้นไม้ใหญ่ด้านล่างนะครับ ขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณจ้ะพี่ไม่อนุญาตให้ใครตามกลับนะจ๊ะครับผมก็หลังจากเราถ่ายทำเสร็จแล้วเราก็ต้องทำการขอขมาเจ้าที่เจ้าทางนะตามมารยาทขอบคุณมากๆหากลูกช้างหรือทีมงานได้กระทำผิดไปไม่ว่าจะทางกายก็ดีวาจาใจก็ดีใจก็ดีก็โปรดอโหสิกรรมอย่าได้จองเวรจองกันแล้วกันเลยนะฮะขอบพระคุณมากๆนะครับ โอเคครับทุกคนวันนี้ก็เสร็จสิ้นสำหรับพิธีกรรมการล่าท้าผีแบบ Exclusive ของแบงค์ปิไปแล้วก็วันนี้ค่อนข้างได้ทำอะไรซึ่งหลังนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีประวัติอะไรไหมจริงๆก็ไม่อยากจะพูดสุ่มสี่สุ่มห้าแต่จากการเข้าไปข้างในแล้วมันมีรูปปั้นอะไรแปลกๆก็ถือว่าเขาเรียกว่าอะไรครั้งแรกนะที่ผมเข้าไปทำอะไรแบบนี้แล้วผมขอบอกทุกคนว่าทุกอย่างที่ถ่ายไม่มีการเซตเลยทุกอย่างเกิดขึ้นจริงเพราะอยากจะทำแบบถ้ามันไม่ขยื่นก็คือไม่ขยื่นแต่อันเนี้ยพยายามคิดในหลักวิทยาศาสตร์ว่าแบบมันอาจจะทุกคนมือล้าหรืออะไรเงี้ยแต่มันก็แบบตรงคำตอบเลยหมดแล้วก็ระหว่างเข้าไปถ่ายทำก็มีสถานการณ์อะไรแปลกๆไหมโดยรวมถือว่าพลังงานบวกค่อนข้างเยอะกว่าพลังงานลบก็ครับผมถ้าชอบคลิปแนวนี้นะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเจอกันครับแบงค์ปิ EP หน้าครับทุกคน โอ้โหโอเคครับเพื่อนๆหลังจากไปล่าท้าผีมาบอกเลยเหนื่อยมากๆแต่ระหว่างทางกลับครับเพื่อนๆมันมีสิ่งที่ทำให้ผมตกใจตื่นเลยเพราะมันมีข้อความมาจาก GENEUSDNA นะเพื่อนๆนี่เป็นชุดตรวจ DNA ที่แบบสุดยอดมากๆซึ่งผมรอผลตรวจของเขาเนี่ยประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ววันนี้เขาดันเด้งขึ้นมาพอดีคือมันสามารถตรวจยีนตรวจ DNA ทุกอย่างในร่างกายของเราได้เลยผมเลยจัดมาเนี่ย8ชุดไอชุดตรวจอันนี้ดีมากๆมันสามารถตรวจได้ทั้งความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆเช่นแบบมะเร็งเบาหวานอะไรพวกนี้เราก็จะสามารถรู้ว่าแบบเฮ้ยเราเสี่ยงหรือเปล่าถ้าสมมุติเราเสี่ยงเนี่ยป้องกันยังไงยังมีตรวจเกี่ยวกับแนวโน้มที่จะเกิดอาการภูมิแพ้ซึ่งผมอะหลายคนอาจจะรู้ว่าแบบผมมาเข้าโรงพยาบาลบ่อยมากบางทีก็ลมพิษขึ้นนู่นนั่นนี่มันก็เลยสามารถตรวจได้ว่าแบบจริงๆแล้วผมอะอะไรที่เป็นปัจจัยเสี่ยงทำให้ผมเกิดอาการภูมิแพ้ซึ่งมันก็ในนั้นก็มี list หลายอย่างมากในกระดาษผมขออนุญาตอ่านภูมิแพ้แมลงสาบภูมิแพ้ไรฝุ่นภูมิแพ้สัตว์เลี้ยงภูมิแพ้เกสรดอกไม้และที่สำคัญนะมันยังบอกเชื้อชาติอีกเพราะว่าเวลาผมไปสตูอะไอ้ฟอสอาจจะชอบแซวผมไอ้เจ๊กไอ้เจ๊กไอ้เจ๊กผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วผมแม่งคนจีนจริงหรือเปล่าผมแม่งไปเปิดดูเว้ยสรุปผมอะเป็นคนจีนอะไม่ใช่แค่ผมนะพี่น้องพ่อแม่ผมนี่ไม่ต้องคุยเลยพี่สาวผมอะไรพวกเนี้ยเป็นจีนอะปาไป 90% และอีกประมาณ 90% บวกบวกคือพวกผมมีเชื้อชาติไทยแค่แบบเปอร์เซ็นต์2%จาก100อ่ะแล้วก็มีอีกมันยังสามารถบอกได้ว่าคุณยังมีแนวโน้มที่จะเสี่ยงต่อยาอะไรไวต่อยาอะไรไม่ควรรับประทานยาอะไรอันสุดท้ายที่ผมชอบมากเพื่อนๆมันสามารถบอกได้ว่าคุณมีพรสวรรค์ด้านไหนซึ่งโดยคนปกติทั่วไปจะมีประมาณ 2-3 อันแต่ผมนั้นมี4อันเพื่อนๆมีพรสวรรค์ด้านกีฬาแต่ด้านภาษานี่ผมรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยแม่นหรือผมไม่ตั้งใจเรียนอันนี้ผมไม่รู้นะแล้วก็มีทักษะในการทำงานหลากหลายแล้วก็มีด้านดนตรีซึ่งแบบค่อนข้างเป็น talent ที่แบบเป็นพรสวรรค์ที่ผมไม่รู้อย่างเช่นผมเก่งภาษาเงี้ยผมก็ไม่รู้ผมก็ตกใจเหมือนกันว่าเอ้ยจริงๆแล้วเหรอเราควรจะไปตั้งใจเรียนวะ
ภาษาจีน แม่ แม่
แต่อย่าลืมฮะเพื่อนๆอันเนี้ยเจ้าตัวเนี้ยก็ไม่ได้แม่นแบบ 100% นะเพื่อนๆก็บางอย่างเนี่ยอย่างเช่นกีฬาแหละผมเชื่อว่าแม่งสามารถฝึกฝนได้ยีนเรามันสามารถแข็งแรงได้นะฮะก็โอเคครับเพื่อนๆก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ฮะถ้าชอบคลิปนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามถ้าไม่ชอบกดไม่ชอบมานะฮะแล้วเจอกัน EP หน้า